สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวคนนี้ขอพาทุกคนไปเปิดโผรายชื่อ 10 นักวอลเลย์บอลหญิง ที่ถูกพูดถึงว่ามีรายได้สูงที่สุดในโลก มาค่ะ เราไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 นาทาเลีย เปเรรา บราซิล เธอคือนักวอลเลย์บอลระดับโลกจากบราซิล ผู้สร้างผลงานโดดเด่นในลีกชั้นนำหลายประเทศอย่างตุรกีและอิตาลีทำให้เธอมีรายได้สูงตามฝีมือที่ยอดเยี่ยม อันดับที่ 9 เคลซี่ โรบินสัน สหรัฐอเมริกา ตัวรับสุดแกร่งของทีมชาติอเมริกาที่หลายคนอาจคุ้นหน้าจากโอลิมปิก เธอนอกจากจะเก่งแล้วยังมีพลังในการเล่นแบบไฟลุกเลยค่ะ อันดับที่ 8 เอดา เออร์เดม ตุรกี ตำแหน่งกัปตันทีมชาติตุรกีที่ทั้งดุดันและเก่งเวอร์ สมกับเป็น Queen of Blocking แห่งแดนไก่งวง อันดับที่ 7 อารีนา เฟเดรอฟเซวา รัสเซีย นักกีฬาอายุน้อยแต่รายได้ปัง เธอโดดเด่นมากทั้งในลีกตุรกีและถูกจับตาของวงการวอลเลย์บอลหญิง อันดับที่ 6 จอร์แดน ลาสัน สหรัฐอเมริกา เธอเคยเป็นกัปตันทีมคนแรกของสหรัฐที่นำลูกทีมหยิบเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้สำเร็จ และเป็นขวัญใจแฟนๆทั่วโลกเลยค่ะ อันดับที่ 5 ทิยาน่า บอสโควิช เซอร์เบีย เทพบอสหลายคนยกให้เธอเป็นตบหนักคนหนึ่งของโลก เธอเล่นได้ทุกตำแหน่ง ยิงแรงได้ทุกลูก และคอยแบกโมเมนตัมของทีม อันดับที่ 4 คิมยอนคง เกาหลีใต้ ระดับตำนานของเอเชียเลยค่ะ แม่คิมของเราตบหนักตบแม่น มีคาแรคเตอร์แบบสาวมั่น จนมีฐานแฟนคลับระดับโลก อันดับที่ 3 กาเบรียลา กิมาเรส หรือกาบี้ ขวัญใจแฟนๆ ชาวไทย บราซิล นอกจากเล่นดีแล้วยังมีแบรนด์แฟชั่นและสปอนเซอร์เพียบ เป็นทั้งนักกีฬาที่เก่ง และเป็นไอดอลของสาวๆ รุ่นใหม่ด้วย อันดับที่ 2 เปาลา อีโกนู อิตาลี นักกีฬาหญิงที่โดดเด่นมากในยุโรป ทั้งพลังการเล่น ความสูง และสปีดการโจมตีของเธอคือ ของจริงไม่จกตา เรียกได้ว่าเป็นตัวตบระดับหัวแถวของโลก ที่ทั้งลีลาและฟอร์มร้อนแรงสุดๆ เลยค่ะ และอันดับที่ 1 จูถิง จีน ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีตบลูกยางแห่งแดนมังกร เธอเล่นให้กับทั้งทีมชาติจีน และสโมสรใหญ่ๆ ทั่วโลก รายได้ระดับนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา และบางคนยังมีรายได้เสริมจากสปอนเซอร์และโฆษณาด้วย ซึ่งทำให้พวกเธอมีมูลค่าและทรัพย์สินรวมที่สูงมาก เช่น จูถิง มีรายงานว่าเธอมีทรัพย์สินรวมสูงถึง 11 ล้านดอลลาร์ คิมยอนคง มีทรัพย์สินรวมกว่า 6.7 ล้านดอลลาร์ ข้อมูลนี้เป็นการรวบรวมและวิเคราะห์จากแหล่งข่าวต่างๆ นะคะ ซึ่งตัวเลขอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เห็นศักยภาพของนักตบสาวแต่ละคนแล้ว บอกเลยว่าฝีมือล้วนๆไม่พึ่งดวง บนการวอลเลย์บอลหญิงเดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้เล่นแค่สนุกแล้วนะคะ รายได้ก็ปังไม่แพ้กีฬาอื่นเลยจริง ๆ ถ้าชอบคลิปแนวจัดอันดับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่สาวคนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ